สวัสดีจ้าพี่น้องก็ yaDao Norway เด้อจ้ะ สวัสดีตอนเช้าแต่เช้าแต่ดึกเนาะจ้ะวันนี้ก็เอาคลิปเอาภาพที่สวยมาฝากกันจ้า ดอกแคนาที่บ้านสวนหลังบ้านงามๆเห็นมันงามก็อยากเก็บ ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเห็นถ่ายรูปไว้ก็เอามาให้พี่น้องดูจ้ะ อยากเก็บเองได้ก็ไม่ได้เก็บก็เลยต้องถ่ายรูปเอาเนาะจ้ะเนาะ เอามาฝากกันจ้ะไม่ต้องไป หาไปเก็บไปเก็บนาอยากเก็บกับบ้านได้เลยจ้ะ อืมความอยากเก็บหลายคิดถึงบ้านหลายก็ส่องดูเอาแค่นี้แหละพี่น้องกลับมาจาก ชัยภูมิแล้วตอนนี้ก็มาอยู่นอร์เวย์แล้วจ้ะ นี่เด้อจ้ะดอกแคนาสวยๆเอามาฝากกัน จากบ้าน yaDao เองจ้ะ คิดถึงบ้านก็ดูอย่างงี้เอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คิดถึงกันไหมจ้ะ นี่แหละดอกแคนาจ้ะต้นแคนานี่ก็ปลูกมันขึ้นเองดอกไม่ได้ปลูก บรรยากาศบ้านเองก็ดีเนาะ มานี่ก็คิดถึงนู่นมานู่นก็คิดถึงนี่ ดอกแคนาดูเถอะร่วงเต็มเดินบ้านไอเอใต้ต้นเลยจ้ะ ดอกแคนานั่น นั่นไอ้ดอกไอ้นี่สวยงามไหมพี่น้องงามเนาะโอ้ยขาวจุนพูนอยู่ กับดินกันร่วงเต็มต้นใต้ต้นอยู่ ขนาดต้นน้อยๆก็มีแต่ดอกจ้ะ นี่นะบรรยากาศหน้าหน้าไม้หน้าบ้านก็มี นี่คือตอนนี้ yaDao ก็ถ่ายตอนนี้ yaDao อยู่นอร์เวย์เด้อจ้ะ แต่ก็ถ่ายคลิปทั้งบ้านเองไว้นี่ก็ คือเรื่องต้นลำยงต้นลำไยต้นมะม่วง เต็มบ้านเต็มช่องเลยจ้ะพี่น้องความสุขล้วนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้ะ